สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะกับแม่ใหญ่จอยเนาะจ้าเนาะสวัสดีพี่น้องทางบ้านสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าแม่ใหญ่จอยกำลังสิกินบ่แม่นกินข้าวจ้ะ อัน ยำนี่จ้ะยำ ยำหอยนางรมยำหอยนางรมพี่น้อง คิดอยากกินไหมแล้วก็มีน่ะหอยแครง ก็คือเขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่หอยหวานบ่ ลวกสุกเรียบร้อยพี่น้องตามจริงเขาจะเอาไปปิ้งก็ได้เนาะ บ่ได้ไปสงกรานต์บ่ได้เมือบ้านนำเขาก็กินอยู่นี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ สงกรานต์ผู้ใดเดินทางฮอดบ้านละไปฮอดบ้านละบ่จ้า รถติดบ่ คือสิรถติดอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งในข่าวแหม หม้องอิหยังเกาะหม้องลำตะคองน่ะโอ้ย นี่จ้ะ ยั่ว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  อืม กินกับยอดผักกระถินพี่น้อง แซ่บ ผู้ใดกินเป็นแน่ นี่แม่ยายจอยย่ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้องสิกินหยังเนาะ พี่น้อง หอยหวาน จิ้มซีฟู้ด แม่จอยบ่เคยกินจักเทื่อหอยหวาน ว่าได้กินเทื่อแรก มันก็กรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ หอยแครงตัวหน่อยเนี่ยจักหน่อยพี่น้องมันบ่มีตัวใหญ่ อืม สุดยอด สุดยอด บ่ได้บ่ได้ไปฉลองสงกรานต์นำเขาก็กินอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หยุดงานหลายมื้อเด้เพิ่นว่า อืม คนกรุงเทพเมือบ้านเบิดเหล้าจักขวดแล้วเนาะจ้ะ ยามเทศกาล สถานการณ์สถานการณ์ปกติบ่ปกติเราก็อยากเมือบ้านเนาะพี่น้องเนาะอยากเมือพักผ่อนเนาะ ไปหากินกับข้าวแซ่บๆอยู่บ้านเรา ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง หอยนางรม อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็ สิบ่เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ เพิ่นสิบ่ยำแบบนี้เด้ เพิ่นสิบ่ใส่เครื่องเทื่อเดียวคือแม่ใหญ่จอยเด้เพิ่นสิตักใส่เอา แต่ว่าแม่ใหญ่จอยมักกินแบบนี้มันง่ายดี ตักใส่ปากโลด อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่จอยไปตลาดมามั่งหั่น นึกว่าตลาดคนสิบ่หลาย คนก็หลายคือเก่า แม่ค้าพ่อค้าก็ขายของหลายคือเก่าพี่น้อง บ่ทันฮอดมื้อมันบ่ คนอยู่กรุงเทพคือหลายอยู่คือเก่าอยู่ ที่เก่าที่เดิมเด้อพี่น้อง เพิ่มเติมคือความแซ่บนี่แหละจ้ะ อยู่หลังร้าน แม่ยายจอยว่าทันได้ปิดร้านเด้อจ้ะเด้อร้านปิดวันที่พุ่นล่ะวันพุธพุ่นล่ะจ้ะ ปิดวันพุธปกติ มาตัดผมส่งลูกค้า ให้เพิ่นรอสุคนซะก่อน ก็หลายหลายพี่น้องเมื่อวานลูกค้าหลายหลาย สองสามมื้อมาและจ้ะพี่ลูกค้าหลาย เพิ่นมาตัดผม เมื่อบานเนาะ เว้าถึงตะกี้ บ้านเฮาเว้าถึงตะกี้ประเพณีสงกรานต์นี่เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเพิ่นสิเอาพระเนาะ เพิ่นสิเอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆให้พี่น้องอยู่ในวัด ออกมาแห่เนาะแห่รอบบ้านเนาะ มันเอิ้นว่าแห่อิหยัง แห่แล้วบัดนี้ก็ พวกไทบ้านมันก็สิมาย่างแห่นำกันเล่นน้ำไปนำทาง เก็บดอกไม้ดอกตอกเข้าไปสรงน้ำพระอยู่ในวัดอีกเนาะพี่น้องม่วนพี่น้องตะกี้สมัยก่อน คิดฮอดบรรยากาศสมัยก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เสียงมันคุยกันเด้อจ้ะเด้ออยู่ในร้าน ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องแบบนี้แซ่บ หอยนางรมเนี่ย เอามาล้างดีๆเฮาก็ใส่เครื่องใส่พริกเผาใส่อันหอมเจียวเนาะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็คนๆใส่กัน กินกับยอดผักกระถินพี่น้องแซ่บ ยามมื้อแลงมาแม่ใหญ่จอยกินไปทั่วทีบเด้บ่เน้นข้าวเด้แม่ใหญ่จอย อิ่มแล้วก็แล้วบาด อื้อหือ กรอบกรุบๆเลยพี่น้อง กินแนวนี้คือฮอดขี้เหล้าบ้านเฮาเนาะ กับแกล้มเนาะแนวเนาะ น่ะตัวใหญ่ๆพี่น้อง แม่จอยย่างไป เห็นอันนี้พี่น้อง หูจักบ่พี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดขายอันละสิบบาท โอ้ข้าวจี่ตัวนี้วะ โดนๆเพิ่นสิมาขายเทื่อนึงพี่น้องข้าวจี่ อยู่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นั่งผิงไฟหน้าหนาวเนาะ เอาข้าวเหนียวมาปั่นโรยเกลือแล้วก็ปิ้งเป็นข้าวจี่สิกินนะพี่น้อง กินแล้วเขาเลยเด้อพี่น้องข้าวจี่ พี่จอยนี่บ่มีหยังกินนี่บ่มีแนวกินกับข้าวยามมื้อเช้าไปโรงเรียนนี่ ข้าวเหนียวนี่ล่ะโรยเกลือ ปิ้งกินเป็นข้าวจี่กินแล้วก็แล้ว กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องคนบ้านเฮา ผู้ใดกำลังเดินทางผู้ใดเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อค่อยๆไปเด้อจ้ะเด้อใจเย็นๆเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง เดินทางให้รถเพิ่นมาติดอยู่รถหลายอยู่เด้อพี่น้อง ก็ให้พี่น้องพี่น้องอันระมัดระวังเนาะ จังใดก็แม่ยายจอยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อเว้าผิดเว้าถูก หรือว่าอิหยังที่มันผิดพลาดประการใดก็อย่าถือสาเด้อจ้ะเด้อ จังใดคลิปนี้แม่ยายจอยก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอตัวไปทำงานก่อนลูกค้าเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง เดินทางปลอดภัยให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ มีเงินมีทองใส่หลายๆ ปีใหม่สงกรานต์ไทยเฮาแล้วก็ เอิ้นว่าปีใหม่ไทยซะเนาะสงกรานต์นี่เนาะ เฮาก็มีโอกาสได้กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่เฮาพี่น้อง ไปรับศีลรับพรไปเติมพลังไปเติมกำลังแรงใจมาทำงานมาสู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า